เปลี่ยนลูกสูบใหม่แล้วทำไมยังมีเสียงเขกอยู่ในเสื้อสูบคลิปนี้เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมมาดูสาเหตุแล้วก็วิธีการแก้ ครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel NuT EATo นะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับอย่างที่บอกไว้ต้นคลิปนะครับก็คือ หลายๆคนนะครับ จะเคยเจอปัญหานี้ก็เวลาที่เราเปลี่ยนลูกสูบนะครับไปคว้านเสื้อสูบมาใหม่เนี่ยนะครับ จะมีเสียงดังเกิดขึ้นนะครับภายในบริเวณเสื้อสูบนะครับซึ่งอาการนี้นะครับส่วนมากแล้วจะเกิดกับรถที่มีการปรับแต่งนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูที่เครื่องนะครับตัวนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการปรับเซตเครื่องนะครับสำหรับเครื่องตัวนี้ก็มีการปรับแต่งเล็กน้อยนะครับสำหรับอาการที่ว่านะครับก็คือเวลาที่เราเปลี่ยนลูกสูบนะครับตัวนี้เปลี่ยนลูกสูบใหม่อันนี้จะเป็นลูกสูบที่ผมเอามาอ่าให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับซึ่งเวลาที่เราเปลี่ยนลูกสูบใหม่แล้วนะครับใส่เข้าไปเนี่ยนะครับจะเกิดเสียงดังเกิดขึ้นนะครับในบริเวณ เสื้อสูบนะครับซึ่งอาการนี้นะครับส่วนมากแล้วจะเกิดกับรถที่มีการปรับแต่งนะครับปรับแต่งยังไงบ้างนะครับก็จะเป็นในส่วนของการ ปาด กระโปรงลูกสูบนะครับก็คือ ปาดในส่วน ของบริเวณนี้ของลูกสูบขยับขึ้นนะครับซึ่งถ้าเราดูในรถเดิมนะครับเทียบในรถเดิมเนี่ยนะครับเวลาที่ลูกสูบมันเลื่อนลงมาสุดนะครับคุณผู้ชม เลื่อนลงมาสุดแบบนี้นะครับ อ่าอันนี้คือเลื่อนลงสุดแล้วนะครับจะเห็นว่าสลักของอ่า ตัวก้านข้อเหวี่ยงนะครับจะอยู่ในตำแหน่งที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกันนะครับจะเห็นว่ากระโปรงของลูกสูบนะครับจะ อยู่ในบริเวณปลอกของเสื้อสูบนะครับแต่ถ้าเป็นรถเดิมเลยนะครับคุณผู้ชมมันก็จะเลยออกมา นิดนึงนะครับเพื่อที่จะประคองนะครับลูกสูบเนี่ยให้มันอยู่ในอ่าส่วนของปลอกสูบนะครับซึ่งถ้าเราตัดขึ้นมานะครับตัดขึ้นมาให้มัน เข้าไป ลึกเกินไปนะครับเวลาที่ลูกสูบเลื่อนลงมาเนี่ยมันก็จะเกิดอาการ สั่นของลูกนะครับเพราะว่ากระโปรงลูกเนี่ยคือมันสั้นเกินไปนะครับซึ่งถ้าเรามาดูที่กระโปรงลูกสูบนะครับลูกสูบ ทุกรุ่นนะครับ ความโตของลูกสูบนะครับมันจะมีระยะที่ไม่เท่ากันนะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับ อันนี้คือผมเอามาเปรียบเทียบให้ดูนะครับตัวนี้จะเห็นได้ชัดเจนนะครับอันนี้จะเป็นลูกสูบของรถออโตเมติกนะครับจะเห็นว่า ในส่วนของหัว ของลูกสูบนะครับ ตัวนี้ จะมีความโตอยู่ที่ ห้าสิบจุดห้า มิลนะครับนี่นะครับ ห้าสิบจุดห้า มิล อ่าประมาณนี้นะครับ จากนั้นนะครับลองวัดดูตรงช่วงกลางนะครับของ ลูกสูบนะครับ ลูกสูบจะโตขึ้นมานะครับอยู่ที่ ห้าสิบจุดแปด นะครับ ห้าสิบจุดแปด แล้วชายกระโปรงล่างสุดนะครับคุณผู้ชม ตัวนี้จะโตอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ด มิล นะครับซึ่ง ทำไมมันถึงโตแบบนี้นะครับก็เพราะว่าในบริเวณของหัวลูกสูบนะครับมันจะได้รับความร้อนมากกว่าปกตินะครับมันก็จะเผื่อระยะที่ ให้ลูกสูบเนี่ยนะครับมันขยายตัวขึ้นนะครับแล้วก็กระโปรงเนี่ยนะครับมันจะได้รับความร้อนนะครับที่น้อยกว่าเนาะอัตราการขยายตัวเนี่ยมันก็จะต่ำกว่านะครับซึ่งถ้าเราปาดนะครับ ปาดตีนกระโปรงขึ้นไปเนี่ยนะครับมันก็จะทำให้เวลาที่ลูกสูบมันเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับมันจะเกิดอาการของการกระพือนะครับของลูกสูบเนาะมันก็จะไม่มีส่วนที่ บังคับ ลูกสูบไว้นะครับถามว่าทำไมมันถึงเกิดเหตุการณ์นี้นะครับก็เวลาที่เราไปคว้านนะครับคุณผู้ชมเวลาที่เราไปคว้านกระบอกสูบเนี่ยนะครับเราใช้ลูกสูบที่เป็นแบบเต็มรูปนะครับเต็มเต็มรูปเนี้ยไปคว้านนะครับซึ่งเวลาคว้านเนี่ย มันก็จะมีส่วนที่บังคับนะครับก็คือชายกระโปรงเนี่ยมันยังเหลืออยู่นะครับเวลาที่เราไปคว้านเนี่ยเขาก็จะคว้านให้เรานะครับโดยฟิกระยะที่ กระโปรงลูกสูบเป็นหลักนะครับคือเวลาเราเขาลองเนี่ยนะครับตรงเครื่องขัดเนาะนะครับเขาก็จะใช้ตรงกระโปรงนี่แหละนะครับเป็นตัวกำหนดนะครับความฟิตนะครับซึ่ง พอเราได้เสื้อสูบมาแล้วนะครับแล้วก็มาเซตเครื่องเนี่ยเราไปตัดนะครับมันก็จะทำให้ลูกสูบเนี่ยนะครับ มันมีระยะคอนที่มากกว่านะครับพอเวลาเราเอามาประกอบเครื่องแล้วนะครับแล้วก็เซตกำลังอัดเนี่ย เยอะขึ้นกว่าปกตินะครับมันก็ยิ่งจะทำให้ลูกสูบเนี่ยมันมีเสียงดังมากขึ้นนะครับมีเสียงเขกเลยนะครับก็สตาร์ทเครื่องขึ้นมาเนี่ยก็จะได้ยินเสียงกึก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 แบบนี้นะครับซึ่งวิธีการแก้ไขนะครับสำหรับอาการนี้ ง่ายๆเลยนะครับเราต้อง ถ้า เราจะปาดกระโปรงลูกสูบนะครับให้เราปาดก่อนนะครับ ปาดกระโปรงลูกสูบเนี่ยให้ได้ระยะก่อนนะครับซึ่งแน่นอนครับเราก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าเราจะปาดขึ้นเท่าไหร่ก็ถ้าใครใช้ใน step ที่เป็นลูกเดิมแต่ว่าคว้านขยายไซส์อย่างเงี้ยนะครับเราก็เอามาเทียบก่อนนะครับเอามาเทียบก่อนว่าระยะที่ลูกสูบนะครับมันเลื่อนลงสูตรแบบนี้เนาะ มันเลื่อนลงสุดแบบนี้แล้วลูกสูบเนี่ยนะครับมันลงมาเท่าไหร่นะครับมันเกินลงมาเท่าไหร่ เราจะปาดให้มันเท่า กับปลอกสูบเนี่ยระยะเท่าไหร่แล้วก็วัดจากตรงนี้เลยนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับซึ่ง ถ้าทำรถอยู่แล้วนะครับ เราก็จะมีระยะพวกนี้คือเป็นตัวเลขอ้างอิงอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เอาไปให้โรงกลึงนะครับ ปาดออกให้เนาะกี่มิลก็ว่ากันไปนะครับสองมิล สองจุดห้า มิล สาม มิลก็ว่ากันไปนะครับ ปาดเสร็จแล้วค่อยเอาไปคว้าน เสื้อสูบนะครับ อ่ามันก็จะลดอาการ เสียงที่มันเกิดขึ้นนะครับได้นะครับ อันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับที่ผมเอามาแชร์ให้คุณผู้ชมนะครับ ซึ่ง ถ้าทำแบบนี้แล้วนะครับ ก็อาการของเสียงที่มันเกิดขึ้นเนี่ยภายในเสื้อสูบเนี่ยมันก็จะไม่มีเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ใครมีปัญหาอยู่ก็อย่าลืม ไปลองปรับแก้แล้วก็ปรับใช้ดูนะครับ รับรองหายแน่นอนครับ โอเค ก็ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้ชื่นชอบคลิปแบบนี้ยังไงก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์แล้วก็กดแชร์กับช่อง NuT EATo ด้วยนะครับ เจอกันใหม่เดี๋ยวเราจะเอาทริคอะไรมาบอกคุณผู้ชมก็กดติดตามไว้นะครับ เดี๋ยวจะพลาดคลิปใหม่ๆกันครับ คลิปนี้ก็ลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ